ดีจ้าปู่ หวัดดีจ้าปู่ โห ปู่มาทางลัดเลย
ได้เสื้อลายสวยแท้
อ๋อ ปู่ผ่องมาทางลัดเลยนะคะ
สำรวจนะคะ
โอ้ ไป เราไปเดินไปดูปู่มาสำรวจบ้านภาษาปลุงเสือ อ้าว ว่าถึงไหนเสร็จแน่น ปู่บ่ได้มาหลายมื้อบ่หาน มาเบิ่งแล้ว อ๋อ นี่
ตอนนี้ค่ะปู่ขึ้นมา
ปู่ผ่องขึ้นมาดูแล้ว ปู่ผ่องไม่ได้ขึ้นมาแต่โดนบ่ ไม่ได้มาแต่โดนบ่ปู่
ประตู
เจ้าบ่ได้มาแต่โดน
โดนๆ เขาจังได้มา
โอ้
ประตูไซส์ฝรั่งเลย ฝรั่งก็ไม่ตำหัวนี่ไซส์
อ๋อ ฝรั่งเลย ย่างลัดมาทางนี้เลยบ่ปู่
มากเลย
ฮะ
ย่างลัดมานี่บ่
ขี่รถ
มา
มานำรถ <laughs> ข่อยบ่เห็นเจ้า ข่อยเลยว่าเจ้าย่าง
มาได้บ่ฮอด
บ่ โอ้ย เดี๋ยวว่าเจ้าย่างมา เจ้าคือเก่งแท้
<laughs>
อ๋อ คือสิไคแน่เลยเนาะ เดี๋ยวนี้มันบ่ฮ้อนกะดอเนาะ มันเข้าฤดูหนาว
ขึ้นได้บางหนึ่ง
บ่ อ๋อ
เจ็บขึ้นไอนี่ขึ้นหอบ
บ่ ได้ข่าวอยู่เด้ ได้ข่าวอยู่เด้ แถวๆ บ้านเจ้ามีโรคระบาดก็ได้ข่าวอยู่ได้
หลาย นี่ก็มาแต่กรุงเทพฯ ก็ยังมื้อวานมื้อซืนนี่ก็ถืกอีก
เอ้า
ถืกอีกสองสามราย
เอ้า
ก็ติดบ้านบ่ให้เขาไปเยี่ยมเลย
โอ้
ติดประกาศหน้าบ้าน
โอ้
บ้านเราบ่ปู่
นั่นล่ะ ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะค่อย เออ ตอนนั้นน่ะค่อยว่าสิมาแล้ว ค่อยก็ได้ยินข่าวเลย
ตอนนั้นหลายสิบกว่าคนตอนนั้น
ก็เลยว่า นั่นล่ะ ค่อยเลยว่า
เข้ามาเท่าใด
จุ่มเดียว
12 คน
อ๋อ
หรือ 14
12 15 แล้วพกไปนำหลังอีกก็สาม
อ๋อ
เพิ่มไม่ใช่บุญแน่แล้วก็
เขาเอาก็อยู่โรงพยาบาลเขาก็เอาให้อยู่เลย
15 คนช่วงวันหนึ่งค่ะ แต่ว่าดีมันบ่แพร่กระจาย มันอยู่จุ่มเดียว
กระจายบ่ทัน
อ๋อ
มันบ่ทันได้ไปไกล
อ๋อ
โชคดีเนาะ
แม่น
ทัน หมอเขาคุมทัน
คุ้มทันดูแล
อันนี้มาแต่กรุงเทพฯ เขาก็ย่องเลยเมื่อวานมื้อซืนนี่ก็
ในนี้แหละ ค่อยได้ยินข่าวแล้วค่อยก็ อุ้ย บ่พาไปแล้วเว้ย ตอนนี้ป่ะ ถ้ามันอันนี้เสียก่อน หวาดเสียวแม่นความ
จังว่าเกี่ยวข้าวก็บ่
เดี๋ยวว่าได้ระวัง
จ้างคนก็ดีไปจัง
เนาะ
มันเพราะว่ามันโรคปอดมันสิติดเร็ว
มันก็เสี่ยง
เออ
ระวัง
นั่นแหละ
เอาแต่รถอย่างเดียวช่วงนี้เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
ระวังยาก น้ำโรคน้ำภัยพร้อม
ตรงนี้ก็รักษาสุขภาพเป็นเรื่องดี
จ้ะ
แม่น
สวนยางนี้เป็นสวนยางเขาบ่ภาษา
แม่น
ความมันมีลาภ
ของเจ้าน่ะของ
ความมันมีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
แค่ถมดินขึ้นมา
อ๋อ
ฝั่งนั้นก็เป็นของเขาเจ้า
อ๋อ
รักษาเวลาคุ้มครองครับ
แต่ฝั่งนี้ได้อภาษา
ฝั่งนี้ก็ของปู่ล่ะ
ตะกี้เป็นไฮ่นาบ่ได้ไหน
ไฮ่นา โอ้ ก็เลยปลูก
โอ้ แล้วเขาถมบ่ปู่
ไฮ่นาเบิดนั่นแหละ
เขาถมบ่ ยังปลูกยางได้
บ่ได้ถมเด้
ปลูกเลย
เขาก็โละคันแทนาออกขุด
โละคันแทนาก็ปลูกเลย
อ๋อ เนาะ
เพราะว่ายางมันก็ต้องการน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ ปลูกโละคันแทนาออกก็ปลูกเป็นเลยเนาะ
สวนนี่แหละครับ ปลูกก่อนหมู่
อ๋อ
20 ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่บ่าวนุยังน้อยๆ
ก่อนหมู่
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูลุงนะคะ
อ๋อ
ยางพาราก็ได้ผลดีป่ะตาอันนี้
ปีดีนั่นแหล้วเบิ่งในขนาดเต็มปหลออยู่
บ่ท่วมบ่เสียแรงบ่เสียเด้
เนาะ โอ้ถึงว่าเอ๊ะเป็นไถนากับปลูกยางพาราได้เนาะ เขาไถออกเลยแล้วปลูก อ๋อ
ได้หั่นน่ะเว้ยเขาโละหลายมันเยี่ยม
เนาะ
โละหินลูกรังเฮ็ดนาหลายเฮ็ดืยางหลาย
อ ม อืม
เป็นลูกรังน้ำเลยเหมาะเนาะ
อืมมันเป็นลูกรัง
ปลูกได้ครับ
อืม
ได้ก็ได้มีพืชเศรษฐกิจเพิ่มเนาะรายได้ชุมชนหมู่บ้าน
จ้ะ อืม
ยางพารา
เข้าไปแบบนี้ก็เย็นเย็นนะข้างในนะปู่เอ้ย
ฮะ
เข้าไปข้างในนี่เย็นเย็นนะมันเป็นบ้านปูน
เออมันก็เย็นแล้วเว้ย
ครับบ้านปูนทั้งหลังเย็นสบาย
อืมบ้านปูนนะเข้าไปข้างในแล้วปูพื้นปูอะไรมีโต๊ะที่นั่ง
นอนนอน นอนพื้นปูนกระเบื้องอ่ะ
เพราะว่ามันใส่ดาดฟ้าเด้
เย็นเย็น อืมนั่นแหละ
ดาดฟ้าด้วยมันเลยเย็น
มี
มันเลย
สบาย
ดาดฟ้า
เย็นนะ
หน้าหนาวอ่ะ
มีเตียงปู๊เขาไปเบิ่งเตียงที่แบบนี้เพิ่นนะคักแค่ได้ฮะ
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ข้างในน่ะ เย็นเย็นเย็นอยู่ดูข้างนอกอีก
เพิ่นส่งมาให้ว่ามึง
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
น้องสาว อิจฉาแล้วว่าเขาได้ <laughs> เครียดไปกันเถียงกันโอ้ยกูสั่งสุเด้
<laughs> โอ้ เออนี่นะคะ
บุญใครบุญมันเนาะทำยังไง
เออ
โอ
ล่ะ
ลูก้
ยเนาะ
ลูกมึงลูกเทวดาลูกจักลูกไผเทวดาบ่ทุกคนบัดนี้
<laughs>
แต่เขาก็ซอยอยู่ยามเขาซอยเนาะ
อ่า จ้าจ้า
เขาก็เรียกให้ช่วยนะตาเนาะจะว่าไงเนาะเรา
จ้า
เออไป
ก็บังคับเขาไม่ได้หรอก
นี่แม่นแหละ
ก็อยากให้อยากช่วย
บุญไผบุญมั่นเนาะตาเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าแหละค่ะ
เราจะไป
บุญใครบุญมันเราไปดูลุงปรับที่ก่อนนะคะ
จะให้จะด่าเขาก็บ่ฮู้แท้
อ้าว
หายาก
ไปดูลุงพลปรับที่ ลุงพลมาถึงก็ ไปรถเลยนะคะ อ่า อ่า อืม มาถึงก็เอาเลย เพราะว่าเคยทำการเกษตรเคยขับนะคะ เคยทำนะคะ มาถึงก็ตัวอดไม่ได้นะคะ ที่จะทำการเกษตรที่จะทำเห็นรถนะคะ ปรับที่ไหนแปลนที่ไหนรกนะคะดูคน คนเคยทำก็ต้องทำนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตวิถีแต่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แปลนแล้วทางทีนี้ ออกไปทางนู้นเลยนะคะ ปรับที่ปรับทางนะคะทางคลิปนี้ก็ มาดูปู่ฟองอีก
โอ้ยใส่เสื้อใส่หมวกมาให้
นี่
ใส่หมวกใส่เสื้อ เดี๋ยวไปใส่ตลอดเดี๋ยวเขาทวงตลอดเลย
อืม
ปุ๊บ โอ้ธุรกิจเป็นอะไร ได้แล้วได้แล้ว
ไม่เอาอีก เอาไปเอาสองใบพ่อสองใบ
อ้าวลุงจิม
สองใบ ซื้อลอตเตอรี่ให้พ่อก่อน
ลุงจิมจะซื้อ ลุงจิมจะซื้อลอตเตอรี่เฮอ
เลือกเลย
ปู่แล้ว
ผมจ่ายพ่อ
เนี่ย
ผมมีตังค์ผมมีตังค์
เอาเลยปู่เอ้ยพูนพูนพูนปุ้ยเท่าแก่เท่าแก่
นี่ รุ่นให้นี่ รุ่นให้นี่นี่ รุ่นใส่กระเป๋านี่
โอ้
มีจ่ายมีจ่าย
เท่าแก่จะจ่ายเองนะคะเท่าแก่จิมนะคะ เท่าแก่ลุงจิมจะคนจ่ายให้ปู่นะ
มาเห็นพ่อเห็นพ่อเห็นพ่อ
ปู่เอาเลย
ไปเร็ว
02ไม่รู้
อะไรนะ
เอาเลย
เอา02
ครับ สองใบสองใบสองใบอย่าเกินไหน
ไปไหนปู่ 02
อะไรนะพ่อ
02
02 02 02พ่ออีกพ่ออีกพ่ออีกสองใบพ่อ
ปู่ชอบ 02ฮะเอาอีก
เอาอีกสองใบอีกสองใบ
โอ้ อีก2ใบพ่อ
สองใบเร็ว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 
อ้าว เดี๋ยวปู่คิดก่อน
นับหนึ่งถึงห้าแล้วบ่จ่ายได้ป่ะนี่
06ให้คุณแม่ไหมคุณแม่เอา
อายุ
ปู่คิดอายุก่อน
ที่เข้ารอบแล้ว
อายุสิเข้ารอบแล้ว
รอบเท่าไหร่ปู่
เห็นหน้าไหมพ่อนี่เห็นหน้าไหมนี่
รอบเท่าไหร่ปู่
7
70
7 70โอ้ย้ายแล้วซื้อ60เลยเนาะ
เอา พ่อจะเอา
70 70
70
70หมดพ่อ70หมดเอา71พ่อเอา
70 เออแม่นขึ้นแต้มหนึ่ง
เอาเลย 71กับ 71
ขึ้นแต้มหนึ่ง
71ก็หมดพ่อ
72ขึ้นแต้ม
หลักเจ็ดเหลือ77ค่ะ
ได้ยินบ่ อาจารย์พ้นเพิ่นว่า
นั่น ไก่สองตัวเฮ้ย
ไก่สี่ตัวไว้สองบ่
ไก่สองตัวบังโม่สองหน่วย
บักโม่สองหน่วยแหม่เลยจับเอาเลย
ไก่สองตัวบังโม่สองหน่วย
29
แปลมาเป็นเด้อบาทนี้
ไก่สองตัวบังโม่สองหน่วยไก่กับเก้าบังโม่กับ00 900
อ้าวโอ
อ้าว้
ย
ลุงจิ้มแปล
อ้าว
มีจักใบ
ตีง่ายขนาดเลย
เอาสองใบเอาสองใบ
800
อ้าวเอาเลย
เอาสามใบสามใบ
00
อ่า
แต่เอาใส่ละ
จำใบรถเป็น500 พอดี
เอาเลย 900นะ
อ้าว
800จ้ะ
ยัง800พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วคนช่วยเงินจ่ายเจ้า
500 ระบอกเอามันมี800กับ900จะคิดยังไงแบบนี้เนี่ย
นี่ค่ะ
มันจะเป็นไงอ่ะ 300ด้วยนะพ่อเนาะ
อ้าว โอ้เอาลุงจิมเสี่ยงโชคนะคะ
อันนี้ ให้อีโพเลือกเอา
เสี่ยงโชคอยู่ที่บ้าน
แล้วแต่
02
ว่างเยี่ยมนะคะ
เอาพ่อ 02
นี่ค่ะอ้าวแบ่งผลมรดกกันแล้ว
อีพ่อ02กับ
<laughs> อันคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
สาธุเด้อขอให้
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
มีโชคมีหมาน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยายหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่สูงเหมือนพ่อเลือกเอาอีกใบหนึ่งพ่อเลือกเอาอีกใบหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
พ่อเลือกเอาอีก